สำหร ani, e u, ับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสมาทานกรรรมฐานแล้วก็สมาทานสิลนแล้วตอนนี้ไปของบรรดาท่านพระตุปปิริททัลไรตั้งใจคำแนะนำในพระกรรมฐานสี่สิบเพราะว่ามหาสิีประฐานได้แนะนำมันแล้ว สำหรับวันนี้จะแนะนำทั้งด้านในด้านพุทธานุสติกรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานและสังขานุสติกรมฐานควบกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะในด้านสมถะภาวนาในวันพรุ่งนี้ในกรรมฐานสามรายการนี้จะแนะนำในด้านมิปัสนาภาวนาการเจริญพุทธานุสติกรมฐาน ธรมารณสติกรรมฐานสังขารนสติกรรมฐานแล้วสามประการถ้ามีอารมณ์ตั้งมั่นจริงๆก็เชื่อว่าเราได้ผลไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นตในฐานะที่จะส่งความเป็นบสูดาบันนี่สำหรับการเรินและกรรมฐานนี้ตามแบบปฏิบัติก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรจูกจิกไว้มาก เช่นให้พยายามตัดอุปกิเลสอารมณ์ที่เป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งสองตัดนวิวันอย่างหนึ่งสามให้มีพระิหารอย่างหนึ่งแล้วก็สี่ตัดกังวลแล้วก็ห้าจะต้องสนใจกับยริตนี่เป็นเรื่องของแบบแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติขึ้นอยู่กับกําลังใจอย่างเดียว ถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งหมดแต่ทั้งนี้ขอท่านหลายได้โปรดอย่าพึงคิดว่าผมจะเข้าไปคายค้านคาคสั่งสอนของอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าความจริงไม่มีอารมณ์ในการตั้งใจในการคายค้านแต่พูดกันตามผลเพราะว่าการใช่อารมณ์ตามนั้น ก็เพื่อเยีผลกําลังใจมีความเข้มแข็งนั่นเองแต่ได้ว่าถ้าเราตัดสินใจเสเองใช้กําลังเข้มแข็งเสียจริงๆเมื่อจิตคิดถึงพระพุทธเจา้าก็ให้อยู่ที่พระพุทธเจ้าโดยเฉพาะนิวอนที่ไหนไม่เข้ามายุ่งใจยิติใดๆก็ไม่ต้องมีความสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตทรงตัวเส็จแล้ว <c oughs> นี่เราก็วนไปดูคําสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ได้มรุมารคผลความจริงตามประสูตรต่างๆองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านพวกนั้นสอนตรงเฉพาะจุดไม่ได้สอนอะไรมากมายอย่างกับสอนอบรรดาท่านภาษาดีบรก็ดีพระโมคคัลลาน,นะก็ดีแค่แตสอนเฉพาะจุด <c oughs> เออย่างที่บริวัติท่นรับฟังคําสอนจากพระทั้งหลายที่สอนท่านก็สอนตัดกําลังขันห้าเป็นสําคัญแล้วก็ท่านไปใช้อารมณ์นั้นโดยเฉพาะท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นี่ความจริงความรู้ต่างๆที่ท่านสอนมาก็เผื่อว่าเราจะมีความอ่อนในอารมณ์ของจิต ถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งใช้จริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากตัวอย่างอย่างที่ผมบอกท่านมาแล้วในสมัยตั้งแต่เป็นเด็กผมไม่ได้รู้อะไรเลยในเรื่องรอบๆเป็นเพียงตั้งใจตรงโดยเฉพาะดังนั้นในการเจริญพุทธานุสติกรมมฐานธรรมานุสติกรมมฐานสังขานุสติกรมมฐานในด้านสมถะภาวนา ก็มีวิธีทำอยู่สองอย่างคือหนึ่งตามแบบปฏิบัติทั่ว,วไปให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมากแล้วก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดยังไม่ต้องใช้ปัญญาใช้อารมณ์ทรงตัวเฉยๆอย่างท่านที่ท่านสอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมนะว่าพุทธานุสตินี่ไม่มีอนาปานุสติบวกถ้าเราตั้งใจจะภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตมันอยู่แค่พุทโธอย่างเดียวอย่าให้ไปถึงธรรมโอตะยให้ไปถึงสังโฆเพราะเราตั้งใจว่าเฉพาะพุทโธอย่างเดียวแล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นตามสบายอย่าไปเร่งอย่าไปรัดอย่าไป ว่าเร็วเร็วหรือช้าเกินไปเร็วเกินไปให้จิตมันเหนื่อยให้จิตเป็นกังวลทาแบบสบายๆพุทโธพุทโธพุทโธนึกไว้ใจไว้เรื่อยไปจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ทําได้ทั้งสี่สิยาบทให้จิตมันจับอยู่ในคําว่าพุทโธอย่างเดียวหรือว่าเราตั้งใจจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน นี่เป็นการคุมกําลังใจนะก็เพราะมรนนาว่าธรรมโมหรือว่าตั้งใจจจเจริญสังขานุสติกรรมฐานก็นึกในใจว่าสังโฆถ้าขณะใดจิตยังอยู่ในคําว่าพุทธโธก็ดีธรรมโมกด็ดีสังโฆกด็ดีตามที่เราต้องการก็ขณะนั้นก็ชื่อว่าจิตของท่านมีสมาธิอารมณ์จิตมารวมตัวใช่ได้ วันนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาทั้งสามอย่างจะได้ไหมสมมติว่าท่านจะถามผมก็ตอบว่าได้เอานาไปเลยพุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆว่าเรื่อยไปไม่ต้องออกเสียงนึกในใจไปสนสคัญนี่เป็นการควบคุมกำลังจิตให้ทรงตัวขณะใดที่เรายังภาวนาว่ายังไงก็ตาม ขณะนั้นถ้าอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่งกับจิตขณะนั้นเชื่อว่าจิตของเราทรงสมาธิในนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสามอย่างตามที่เราต้องการอันนี้เป็นผลนันหนึ่งที่เรามีความประสงค์ต้องการให้จิตทรงตัวในการที่จิตทรงตัวอย่างนี้สามารถทรงได้ตามอารมณ์จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ หรือว่ากําลังคุยกับเพื่อนอยู่กําลังทํางานอยู่จิตก็ทรงอยู่ในคําพุทธโธหรือว่าธรรมโมหรือสังโฆหรือว่าทั้งสามอย่างก็ชื่อว่าจิตของท่านมีอารมณ์เป็นฌานคําว่าฌานแปลว่าเพ่งคําว่าเพ่งก็แปลว่านึกไว้ <c oughs> จิตนึกไว้จิตคุมอารมณ์ไว้เพียงเท่านี้เป็นการคุมจิต นี่การภาวนาว่าพุทโธธรรมโมสังโฆนี้ถ้าจะพูดกันตามแบบจริงๆที่พระพุทธเจ้าสมประสงค์ยังไม่ถูกต้องนักแต่ว่าถูกเข้าไปส่วนหนึ่งคือสามารถควบคุมอารมณ์ใจไม่ให้กับสับกระสายไปสู่อารมณ์อื่นนี่มีความสําคัญมากต้องพยายามทาเมื่อสามารถควบคุมอารมณ์อย่างนี้ได้ทรงตัวตามสมควรก็ใช้อารมณ์คิด คิดเพื ar, osh, h, ่อปลูกศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าความเชื่อในพระธรรมความเชื่อในพระสงฆ์ว่าพระพุทธเจ้าที่เราควรจะเคารพนับถือนั้นท่านดีแบบไหนพระธรรมที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีพระสงฆ์ที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีตอนนี้ต้องใช้ปัญญา ก็ก็หมายความว่ายัางเจริญอยู่ในอนุสติทั้งสามรายการนั่นเองยังไม่ใช่วิปัสนาญาณ <c oughs> เราก็มาคลําความดีของพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านดีตรงไหนทําไมเราจึงต้องนับถือพระพุทธเจา้าอันดับแรกเราก็มองไปดูประวัติของพระพุทธเจา้าสก่อน ว่าความจริงเดิมทีนีนพระพุทธเจ้าเป็นลูกของใครเป็นลูกของยาจกเข็นใจที่ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็มาบวชเพื่ออาศัยเลี้ยงชีวิตจากการชา<อ>วบ,บ,บ้านสงเคราะห์ในการให้ข้าวให้น้ำอย่างนั้นหรือหรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไรประวัติความจริงของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระมาหากษัตริย์ ะในเวลานั้นที่ก่อนจะออกบวชก็ทรงเป็นกษัตริย์แทนพระราชวิดาในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์แ้ะท่านออกบวชท,ทาไมกษัตริย์มีเงินทองม,มากมีอำนาจวาสนาบารมีมากก็ใครคนไปดูตามประวัติของพระอองพระองค์ที่ออกบทไม่ใช่หวังความเป็นผู้เลิศ แต่ว่าต้องการจะหนีวัะสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายที่มีรู้จักสิ้นสุดที่มันเต็มบปด้วยความทุกข์ต้องการจะหนีแต่การจะหนีทุกแบบนั้นถ้าอยู่ในฐาน,นะเป็นคราวาสเป็นผู้ครองเรียนอยู่ไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าจงหนีออกบท บมดแล้วก็ทรงทรมบายกายไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาหลายสนัแตลอดจนตั้งออกมาบำเพ็ญได้ตนเองตอนนี้ก็เห็นใจพระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ได้บวชเพื่อหวังให้ชาวบ,บ้านเลี้ยงท่านท่านบวชเพื่อหวังการสงเคราะห์ชาวบ้านต่อมาแล้วก็คิดต่อไป ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเป็นพระพุทธพธเจ้านั้นทํำยังไงถึงได้เป็นพระพุทธเจา้าการทรมานตัวตามแบบพรามพระองค์ไม่ได้สดําเร็จมาผลมาตอนหลังเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลตัดสินพระไทยว่าต้องใช้กําลังใจเป็นสําคัญวันนั้นมียาคาาปลกรรมเส่มพรามถวาย วางไว้ที่ตัวภายต้โคนต้นอัสฟิกโพใบ <c oughs> นั่งหันหลังพิงต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่ได้สำเร็จตัสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ไม่แต่เลือดละเนื้อเจะืะแท้งไปก็ตามทีชีวิตจินซียาตายก็ช่าง ถ้าผลที่เราไม่พึงหวังจะพึงได้ยังไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้นี่กําลังใจขององค์สมเด็จพระญิาศีในข้อน,นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจงจําและต้องปฏิบัติตามว่าจะทำกรรมฐานกองใดก็ตามให้มีความเข้มแข็งอย่างนี้ว่ามันตายก็เชิญตายถ้ามันไม่ได้ตายเสียดีกว่า ถ้าจิตลงตัดกำลังใจแบบนี้แล้วก็ไม่ว่ากองไหนแล้วได้หมดแล้วได้ไม่ช้านั่นหลังจากนั้นมามาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมรลุอภิเศษสัมมาสัมพุทยานได้มรรคผลแล้วอง,งสมเด็จพระบพิตแก้วเวลาจะเทศโปรดไครไม่ได้เคยคิดถึงเครื่งกัน ใครจะถวายไม่ถวายไม่สําคัญพระพุทธเจ้าเทศบดเทศโปรดเ,เป็นการสงเคราะห์เขามีความสุขกันจริงๆอันนี้ตอนหนึ่งเป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรจะน้อมใจเข้าไปเคารพในท่านน้ารายการดีสองธรรมะที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงสอนก็สอนเพื่อบำบัดทุกประนุสุข ไม่ได้สอนเพื่อการเบียดเบียนสิ่งอะไรกันสอนให้หลีกเลี่ยงการเบียดเบียนสิ่งอะไรกันถ้าใครปฏิบัติตามท่านคนนั้นก็มีความสุขทั้นโลกทั้งโลกนี้ปฏิบัติตามท่านได้จริงๆโลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขประมวลความสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อแล้วมีสามอย่างหนึ่งทรงสอนให้ละความชั่วทั้งหมด 2. องเวละความชั่วแล้วให้ประพฤติความดีทุกอย่าง 3. ามทำจิตใจให้ผ่องใสาจากอำนาจของกิเลสสามแต่การคือโลภะโทสะโมหะอารมณ์จิตจะบริสุทธิ์ถ้าคนทุกคนตามทำแบบท่านทั้งหมดว่าทุกคนไม่ทำความชัว่วทุกคนทำแต่ความดีโลกนี้จะเป็นสุข้ือเป็นทุกข์ และทุกคนมีแต่ลมแจ่มใสไม่มีอารมณ์ขุนมัวไม่ตั้งท่าวี้ฆ่าเค่งฆ่าข็หากันทุกคนมีแต่น้ำใจชื่นบานคนทั้งหมดในโลกจะมีความสุขและความทุกข์เราก็เห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนมีความสุขไม่เลือกชั้นวรณนะไม่เลือกฐานนะไม่เลือกความรู้ไม่เลือกตะกูล อันนี้จัดว่าเป็นความดีของ,องสมเด็จตัสสมมาสมพุทธเจา้านี่สำหรับพระธรรมคำสัสอนของพระเจ้าดีตรงไหนนะคำสอนเป็นพระธรรมอย่างที่เต็มบอกว่าจงละความชั่วเสียทั้งหมดความชั่วน่ะมันมีหลายอย่างเอากั่อย่างย่ยอ อย่างย่อยๆที่เราพอจะคิดเห็นได้ง่ายๆอย่างสินห้าประการท่านบอกว่าพวกท่านนั้นหลายจงย่าพี่ฆ่าเข่งฆ่าสิงกันและกันจงอย่าทำร้ายสิ่งกันและกันจงมีจิตเมตตาปราณีมีความรักสิงกันและกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างไม่เป็นไม่ทำร้ายสิงกันและกัน ลองพิจารณาดูคำสอนตรงนี้สิว่าดีหรือชั่วคนทุกคนยิ้มแยมแ้มแจ่มใสก็หากันเป็นมิตรเป็นที่รักสนิทเช่นกันและกันล้าคาสอนแบบนี้ดีหรือเขารี่ชั่วคนรักกันไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกันทุกคนก็มีความสุขนี่เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและสอนระยะต้นเสียด้วย ข้อที่สองก็เธอทั้งหลายจงจะยื้อแย่งทรัพย์สินซึ่งกันและกันอย่าลักอยากก่าขโมยทรัพย์สินกันทรัพย์ของใครก็เป็นของคนนั้นทุกคนจงมีสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมก็ลองนั่งนึกดูที่ว่าคำสอนตรงนี้ดีหรือไม่ดี เป็นปัจจัยของความสุขหรือว,ว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ไม่ต้องระวังรักษาทรัพย์สินที่ตนหามันได้หามันได้ท่าไรบ้านช่องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์กองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีคนรักแต่มีคนขโมยโลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ทุกข์ก็มีความทุกข์นม่ต้ดับทตีสามยายื้อแย่งคนรักสิ่งกะไรกัน คนที่เรารักต้อไม่มีใครเขาอยากให้เขาแย่งกันถ้าเราต่างคนต่างเคารพในสิทธิอย่างนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกแล้วท่านัหลายจงอย่าพูดวาจามโเท็์มันเป็นเครื่องสะเทือนใจทําลายประโยชน์จงอย่าพูดคําหยาบเป็นเครื่องทําลายใจให้ไม่สบายจะสอเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกกัน อย่าพูดวาจาสำรากที่เรียว่าวาจาเพื่อเจอให้เป็นเครื่องสะเทือนใจทุกคนจงมีแต่วาจาจริงมีวาจาอ่อนหวานและมีการแต่วาจาที่เป็นประโยชน์สร้างความสดชื่นให้แก่บุคคลได้สดับี่วาจาที่ไพเราะถ้าทุกคนทําได้อย่างนี้ทั้งหมดอารมณ์ใจของคนในโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุก ก็สุดท้ายองค์สมเด็จไปจอมตายบอกน้ำเมานเธอกินเข้าไปแล้วไม่ขาดสติสัมปชัญญะมันทําให้มีโรคภัยไข้เจ็บทําลายเกียรติยศเกียรติสักทำลายทรัพย์สินร่างกายจะไปกอบอปวยโรคร้ายเธอจงเว้นเสียแน่น้้าเมาสามารถจะสร้างความชั่วได้ทุกอย่างถ้าทุกคนไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเพราะน้ำเมาวันละกี่บาท ถ้าวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าบาทถ้าวันละสิบบาทปีก็สามพันหกร้อยห้าสิบบาทมันน้อยอยู่นะคือแล้วเรื่องรายทำไรมันก็ยังเกิดขึ้นจากคนเมานี่ถ้าคนทั้งโลกไม่เมาเสียจริงๆโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์เราจะเห็นได้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนย่อแล้วน้อยนิดเดียวเพียงเท่านี้ข้อตน เทโอสมเด็จพระทศพลเรียกว่าพระธรรมเป็นปัจจัยนำความสุขให้เกิดกับเราถ้าเราปฏิบัติได้นี่เป็นความดีของพระธรรมโดยย่อสำหรับความดีของพระสงฆ์นี่เรามานั่งคิดหนาะความดีให้พบว,ว่าพระสงฆ์น่าดีตรงไหนเขาว่าพระสงฆ์นี่เป็นมารสังคม ทำลา,ายความ,มสุขของชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัิของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะมีกินมีใช้ประสงค์ก็มาแย่งไปกินไปใช้สมบัแต่เนื้อแท้จริงๆว่ากันให้ตรงว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าสำหรับที่เป็นปุถุชนผมยังไม่รับรองเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าว่าท่านดีตรงไหน เราก็ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งว่าหลังจากนี้ถอยหลังไปกี่พันปีที่องค์สมเด็จปิจินสีทรงปรินิพานแล้วถ้าหากว่าองค์สมเด็จพระบะิตแก้วสอนในคราวนั้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทุกท่านไม่รวบรวมคําสอนขององค์สมเด็จพระจินวรไว้คําสอนประเภทนี้จะตกทอดมาถึงเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นความดีของพระสงฆ์ที่พยายามรวบรวมความคาสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้เพื่อพวกเราที่ได้ประพฤติปฏิบัติเมื่อรวบรวมขึ้นแล้วท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขย้ายเคกันไปแบ่งทางกันไปอโอน์กุกนี้ไปทางนี้พวกนน้นไปทางน้นผวกนั้นไปทางนั้น ช่วยกันนำอวตธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสูงทานไปแจกจ่ายแก่รนดาท่านพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งหมดทำใดที่องค์สมเด็จพระรบรมสุคตสรงสอนมาแล้วท่านปฏิบัติด,ด้วยดได้ผลดีก็น,นำอวธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระจินสีมาสอนเรา พระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นที่ชื่นใจข้าบุคคลได้พบได้เห็นอันนี้เป็นความดีของพระสงฆ์นี่เราพูดถึงพระอริยสงฆ์นะพระอริยะนั้ถ้าไม่มีไอโลก,กีวิสัยที่ทำลายจิตใจข้าบระพุทธ้ไมมีความทุกข์เจ้าเปรียบประชาชนอันนี้ไม่มีในพระอริยเจา้ามีอย่างเดียวตั้งใจสงงพระประชาชน แล้วดีไม่ดีประชาชนก็ใช้พระเกินพอดีเหมือนกันพระมีหน้าที่บำบัดทุกบำโนสุขให้แก่บรรดาท่พุทธบริษัททางใจหมายความวันแนะนําให้ประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมทมที่พระพุทธเจ้าท,ท,ทรทางสั่งและสอนมาแต่ได้ว่าชาวบ้านบางทีก็ใช้เกินไป อย,อยู่ก็บอกหลวงพ่อลดตำบนทีเจียไว้สบ,บายเอาพระสงค์ก็ลดให้ตามใจเขาเพื่อเป็นการสร้างความสุขใจให้เกิดดีไม่ดีก็หลวงพ่อในของหายช่วยดูให้ทีเอะเอาหลวงพ่อก็ทํานี่หลวงพ่อชั้นดีนะถ้าหลวททงพ่อชั้นเลวก็ถามแทนทําสนองเสน่ห์ให้โดยเสร็จยันนี้ไม่ใช่เอาหลวงพ่อชั้นดีดีไม่ดีก็ลากหลวงพ่อไปที่นนท์ลากหลวงพ่อไปที่นี่หลวงพ่อก็ไป ไอ้ที่ไปนั่นเนี่ยเขาจะไม่ไตัง้งราคาให้เขาจะให้เ,เงินให้ทองหรือเปล่าไม่ได้ตกลงราคากันไปเขาจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรไปเพื่อรักษากําลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความสุขแล้วนำเอาธรรมคําสั่งสอนพระเจ้ามาสอนให้โดยไม่คิดมึงค่าใดๆ เพื่อจะต้องการให้บรรดาประชาชนนั้นหลายมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าต้องการน,นี่เป็นความคิดส่วนหนึ่งที่บรนดาในบริษัททุกท่านที่จะเ,เจริญในอนุสติทั้งสามประการคือทำได้สองอย่างคือปักอารมณ์ทรงอารมณ์ให้ส่งตัวได้แก่ภาวนาว่าพุทโธหรือว่าธรรมโมหรือว่าสังโฆ แม่ตอนนี้จิตยังไม่สิ่งพอถ้าจะสิ่งพอก็ต้องน้อมนึกไปถึงความดีของพระพุทธเจ้าทุกด้านที่พูดนี้มาเป็นส่วนน้อยเป็นตัวอย่างนึกถึงความดีถึงว่าธรรมคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้านึกถึงความดีของบรรดาประสงค์ทั้งหลายที่เต็มไปได้วยความเสียสละตั้งใจให้โลกมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว พยายามไขค,คนไปด้วยนาจจิญญาหาตามความเป็นจริงอย่าสร้างภาพพิเศษขึ้นมามันจะเกินความจริงจะทำลายศรัทธาหาจุดในพบจุดที่จะ่พึงหาก็คือพระอริยสงฆ์พระธรรมและพระพุทธเจ้าสำหรับพระสงฆ์ยังไม่ใช่พระอริยเจ้ารับฟังก็ได้เหมือนกันแต่ไม่แน่นัก ต้องเอาพระอาริยเจ้าเป็นสําคัญสร้างความดีให้เกิดขึ้นสร้างสไาให้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้วยปัญญาจิตใจของบรรดาท่านหลายก็จะจับจับมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการเพิ่มมีความเคารพด้วยความจริงใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ก็ชื่อว่าท่านมั่นคงในตรัยสนาคมทั้งสามประการ เพียงเท่านี้ก็เป็นปจัจจัยห้าสิบเปอร์เซ็นในผลที่ได้บรรลุประสดาปฏิผลล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าทำจิตเข้าถึงอาลัาตผลในเบื้องหน้าอัลบรรดาธานพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาโดยลาก็เกินไปนิดหนึ่งแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้